ตกสมัยบ้านเมืองคอน คนในดอนห้อนที่อยู่ คู่และนายนอใจขาสมัยมาปงเขา สมัยเสาแกนแต่เกิดดอกทั้งไป จากว่านายหรือขุนเกิงกันสมัยนี้ พวกนาลีเจือปนด้วยเหมือนกับใช้แต่งกายแข็ง ถูกกับแพงนอบายานสมัยบ้านพัฒนา สมัยนี้ละแม่ป่าสมัยไม่สาวหาผัว พวกเจ้าหัวก็หาเงินดังเดียวกับชาวบ้าน สาวตะวันแสวงสู่ผู้ขันชั้นตำแหน่ง โอ้ยน้อแม่แสวงหาพ่อข้าอยากมีนาบาโต พวกผู้บ่าวก็เริ่มโกโทษแต่ทาปันในพ้น หวังอยากลวงให้สาวหลงสักกะเส้นน้ำกล ซื้อว่าจนกับมีนั่นบ่สำคัญดอกเพิ่นว่า หันหูตามาเบิ่งเรื่อง ที่ท่านนี้เป็นจังได้ พี่น้องเอ๋ย ผู้ข้าเองก็คือแม่สมใจแม่เอ้ย แม่สมใจเป็นหมายผัวตายหลายปีก่อน เหลือแต่ลูกอ่อนหน่อยหลายพร้อมพำกันกะยั่งว่าอีเมหลายฟ้านาปีตั้งแต่ผัวผู้ขาลมหายตายจากไปผู้ขาก็มีแต่ลูกไส้อ่อยต่อยมีผู้หนึ่งอีกก็เป็นบอตืมเคืองคนจังไดบุกกะยั่งว่าอีเม
มันเป็นจะไรแม่บ่เครื่องคนเดียวนี้
จักอีแม่จักสิเอิญจังได
แม่หยัง
บอกให้เอาเมียก็บ่เอา
ว่าตบปากเอาแล้วเอาเมียจะไหนแม่ยิ่งคักคัก
บอกให้เอาผัวกับบ่เอาจักสิเอาผู้จังได
เอามาเฮ็ดหยังเอามาแล้วก็กินเหล้าเมายาจะพอใส่เนาะล่ะถ้าโดนกลับไปหาแม่ยิ่งคือเก่าอืมนั่นเห็นบ่มันแก้วจูจูอยู่นะ
ละ เออเดี๋ยวนี้นะแม่ว่าเขาเฮานั่นน่ะมันกะเจจมน้ำฝนมันหลากหลาปีนี้แม่ว่าเฝ้าส่วนเอาน้องเอานุ่งนั่นน่ะไปหากู้เขากู้น้ำแล้วค่ะมันได้บ้านเขาหน้าปังต่อเสน่ห์เฮาแหงติดหนี้ติดสินทกสเงินล้านเงินสองแสนแปดหลายอย่างหลายแนว
ว้าวมาติดหลายแต่เมียเจ้ามาหยังกระรอกกระเดียด
ว่าเอามาจังไหนอ่อนแอน
เป็นหยังฮะนี่
ลูกแม่น่ะมีตั้งแต่ผู้ชายเลี้ยนหนังสือก็ว่าเป็นตาสแตกแม่ได้ยินข่าวว่าไปหากินเหล้ากินยา
แม่เอ้ยก็สิเว้าสู่ฟัง
เว้าสู่แม่ฟังเบิ่งกันน่ะมันเป็นจังไหน
เมื่อเช้านี้ก็ไปล่อบ้านเนาะ ย
รอดใส่
ยกคุ้มแม่ป้าผัน
นั่นแหละ
ลูกชายเจ้าจะไหนสามสี่คนไปหากินตูดกินเหล้าน้ำเขายุพนยุทงหน้าปุนา
แล้วมึงเป็นอย่างบ่ห้ามเขาบัดนี้
เขาไปสีเขาหามไม่ได้เขาสิหุ่มสีควายเห็นแล้ว
โอ้ยมีมึงนั่ ใจแต่ร่างกายมึงซื่อๆสมองหมองหมองหมองมึงนั่นมีบอ
นี่แหละแม่เอ้ยเขาว่า
ฮะ
ไงบูจักคว่ำ
นั่นแหละมันเป็นอย่างสั้นแล้วเสียแห้งแม่เลี้ยงมาผ้าใหญ่กับหวังเพิงลูกเพิงเต่าได้ลูกมาลูกก็ไปหากินเหล้ากินยากินแล้วตีหัวหมาดาแม่เก็กไปสร้างวีรกรรมแนวนั้นแนวนี้
จะแม่นบดีคักจ้ะพอสิไปน้ำเอิญเขามาจีดอก
เอิญมันมาแม่สิสั่งสอนมันดูปรึกษามันดู
ฟันไส้ล่ะเอ้ยออกมาเถอะ
วันชัยได้ค่ำคืนนี้ มอบหน้าที่ให้เจ้าร่ายประจำทีมงานน้องเฟรมณัฐพล
ชุดกินเราอยู่ไส
เนี่ย ผมหมายแม่
<laughs>
สวัสดีครับ
วันชัยบ่ายครับแม่
เออไหวแม่ไหวแม่ลูกหล่ะโอ้ย
ไหวแม่ละคะก็ไหวหมาอยู่ดอก
นั่น
โอ้ย
อ๋อ
เอ้ยเนาะ
มันเป็นอย่างสั้นเด้น้องจังได้สัวพ่อปานกันจังว่า
บายดีดีดอกแม่
เป็นจังไดล่ะเอ้ยวันชัยศักดิ์ชัย สุขุสุขคนนั่นน่ะไปหากินตั้งแต่เราแต่ยาเดี๋ยวเดี๋ยวนี้แม่ได้ยินข่าวแม่ไปวัดไปว่าเดี๋ยวมาคุมซอยโรงเรียนนั่นเขาบอกพื้นบื้นบื้นอยู่ว่าลูกไม่ใหญ่สมใจบ่สั่งอีหยังกินแต่เหล้าเบ้าสุราเวียกบ่งานการบ่สั่งเขาแซ่น้ำปูดปูดไปหยังบ่สวดกันไป
จมอีกแล้ว โอ้ย
โอ้
เอาคืนแน่
ป้าดเจ้าหายใจว่ากระทำเจ้าเนี่ย
จักหันใจบางไดดอก จมให้ลูกให้เต้าก็ได้
แม่
ยัง
แต่
พูดฟังวันใช่พุ่นน่ะ
ฟังคอย เราเขาผลิตมานะเขาก็เอาผลิตมาให้คนกินน่ะละ
แม่
เจ้าอย่ามาโทษมู่คอย
นั่น
ไปประโทษ
ผู้ขายก็ว่าเนี่ย
ไปโทษผู้เพิ่นผลิตพุ่น
นั่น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 
ห่วย
แม่บอกแล้วมันก็ยังไม่ย้อนบอกอีแม่ไปบอกเพิ่นผลิตจังไหนนะเพิ่นเสียภาษีสูกินน่ะสูเสียเงิน
สร้างเลว
รู้จักบ่
บ่เสียได้ละคันตูดกิน
แม่นั่นแล้ว
น้องแม่
มึงน่ะไปรับจ้างเกี่ยวข้าวมาได้วันละสามร้อยห้าสิบมึงไปเลี้ยงผู้บ่าวบทสามร้อยจงไว้ยี่สิบห้าบาทซื้อผงชูรส
แม่ตีออนแอน
แอบบ่ดีลูกมัน
จองยี่สิบห้าบาทอยู่ใส่แม่ เหลือสิบบาทหนึ่ง
นั่นแล้วเป็นจังซั่นล่ะ
แม่
ฮะ
เอิ้นลูกว่าเหมือนสุขุสุขดนี่บักวันชัยคือกันมีธุระอีหยังสิบอกอีหยังนี่
เอากะยังว่าแม่บอกให้ไปจมฟ้อนเขาขึ้นจากน้ำเราเผามาแล้วเรียบร้อยอีแม่สิบห้าเฮ็ดเขาหน้าปังเราเงินไปใส่หนีเงินล้านเพิ่นสูญสิเอาบ่เมียนั่นน่ะ
โว้ย เพชรเขามาหน้าปังให้พระนั้นไปเค็บโลดน่ะบักวันชัยน่ะ
เอา เฮ็ดบ่ละล่ะ
โอ้ยแม่คันเจ้านั้นอยากกินเขาไปเฮ็ดเอาเองคอยบอสไปคอยกินเขาเซเว่น
นั่นเห็นบ่
แม่มึงได้บอกแม่ได้นี่แม่ได้นี่แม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 ่นี่แม่
อ่ะ เอา ก็ลูกได้นี่ลูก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 ได้นี่
เอาออดแอน
เพคะ
อ่ะมึงสอนเขาจีมาเถียงข้าบ่ตกฟากแต่บัดนี้ฮะ
ได้ใช่แล้วคันเขาเป็นแน่ไม่กระโทษกูว่าฉันแต่น้อยกูขากับอะไรได้กูว่าฉัน
บักลานี่มาหายแม่ดุนบักนิรันดร์ศักดิ์นั่นน่ะ
เป็นอย่างเท่านี้แม่
อันนี้เมาไส้ตัวนี้
เมาหยังว่าเมาหยังก็
ตื่นยามมือเช้ามาเจ้าไปวัดไปว่าฟังตั้งแต่คำคนเบาพื้นลูกเจ้าของ เจ้าคิดแน่บ่เดี๋ยวนี้ว่าพวกผมนั่นทำการทำงานพี่ไปกินเราเขาล้านนั่นล้านนี้นี่ไปเอาแห้งข้าเจ้ามาเกี่ยวเขาเฮาสนิเดี๋ยวนี้แม่
แม่น
เออ
คนสลาดได้ไหมคนสลาดได้เนี่ย
แม่นแล้วเนาะไปเอาแห้งนี่เดี๋ยวนี้ไปกินเราบ่ได้เอาซื่อๆนี่เดี๋ยวนี้
แม่น
เอาแห้ง
นี่ นี่แหละแม่เอ้ยเขาว่าสุภาษิต
ว่าอย่างเอา
คนฉลาดเรื่องตบเป็นเหยื่อของคนปึก
จ้างสั่นแล้ว
ไปงานเด้เจ้าภาพมืดเป็นพันสองพันปุ่นแล้วเมาก่อนเจ้าภาพ
นั่นละนับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปแม่สั่งอีหยังต้องเอาข้ามแม่
สั่งอีหยังเดี๋ยวนี้แม่
แม่ว่าให้พากันไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้วก็เรื่องผู้ยาผู้ยิ่งมักผู้ใดสมมาภาควรสิเอามาเป็นนางลูกนางเมียก็บอกแม่แม่จะไปขอให้
มันแมนอยู่นั่นแล้วแต่ว่าผมเฒ่าวันนี้บ่มีคนเอาแล้วแต่ว่าบักวันใช่นี่บักเป็นผู้ละล้อนี่ยืนอยู่เนี่ย
ทูน่ะไปหาเลยแต่ลูกเมียคนเดียวกูได้ยินเบาอยู่เดี๋ยวนี้ปักนี่ละโตดีนึง
แม่ เจ้าน่ะไปได้ยินมาแต่ไสฮะ
เฮ้ย
เจ้าเลี้ยงข่อยมาเจ้าบ่ฮู้สมอว่าข่อยเนี่ยเป็นคนแบบไหน
หู้ค่ะคืออย่างกูก็หู้คือกัน
บ่แม่นข่อยสูนเลยติบัดนี้
เฮ้ย
อย่ามามันสิขา
ลูกก็ฟังความพ่อความแม่ผีแก่เขาหมอนรก
พูดเห็นบ่
ไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเด้อมื้อนี้แม่บ่ได้อยู่น้ำโดดเด้หมู่เพิ่นโทรมาว่าขาเพิ่นขาด
เอียงกว่า
หมู่เพิ่นโทรมาว่าขาเพิ่นขาด
รถต่ำดีไหม
เฮ้ย
เป็นยัง
จะไม่ต้องปึกแม่มึงเนาะ
เอาเป็นยังอีกบ่เนี่ย
เป็นหยังก็แปล
ขาขาดชัวคักชัวแน่พามึงขาขาดก็โมจักติเดียวนี่
แม่นหยังก่อนแน่
ไปกินข้าวน้ำกัน
ไปนั่นล่ะ
บ่รู้เรื่อง
เฮ็ดงานที่แม่จิคาดเบ้าน้ำปวดหัวไม่เกณฑ์ขึ้นประวัติ
ไปโลดไปเนี่ย เฮ็ดไหนอารมณ์เสียจังจะเศร้าจะแซวไปเนี่ย
ไปไปไป
นึกคักเนาะอีแม่เนาะออกมามีแต่ผู้ชายอ่อนต่อย
แม่ ก้อนสิไปก้อนสิไปข่อยสร้างจักคว่ำนะแม่ ไปซะ
เอ้ยตำหนิเก่าเนาะ ให้เราไปซาย่านขาขาดให้เราไปซาให้แม่น่ะอย่าหัวซ่าเราเถอะ
แม่น มื้อนี้นี่ มีโครงการไปทางไหนล่ะได้ยินข่าวว่า เอียบหลงฮักเมียเขาอยู่ว่าแม่นสิ
<laughs> ไอ้เมียเขาที่ข่อยคบอยู่เสมอนี่ กับผู้สาวเก่าข่อยนี่ล่ะ
ผู้สาวเก่า
แล้วเมื่อนี่เอา
แต่เขาไม่มีผัวนี่แม่
เจ้าบ่รู้จักสาวสี่เหลี่ยมสันบ่
กะหูจักแล้วเนาะบ่หูจักจังไหนกูกะคิดกะคิดใจแสดงว่าสุดได้นัดกันไว้แล้วมันบ่เดียวนี่
นัดไว้มื้อนี้เที่ยงคืน
เอี้ยหูจักกอมูสาวสี่เหลี่ยมนั่นน่ะหัวหยองหยองนะโทรทัศน์
มันคนละสี่เหลี่ยม
คนละสี่เหลี่ยม
คนละสี่เหลี่ยม
ว่า
อ่ามันเอ้ยกูอย่าลงนั่นซะเนาะ
เอาจังซี่ซะสูกูว่า
เอาจังได
กูก็สิพยายามเซียวคือกันเมื่อเล็ก
ผู้ใดเสี่ยว
ให้กูไปน้ำแน่
เสี่ยวใส่อีก
เอากะยายสี่เหลี่ยมนั่นนี่บักทิดนองนั่นนี่
ทิดดอง
เอา
บักทิดดอง
คือว่าบักคิดจังสันแล้วก็ผมยาวอยู่
จังแหละตะเกียนมันเอิ้นกูองอาจกูเลยมันบักทิดนองคือกัน
เรียนไม่พ่อกันดิเจ้า
เอา
เอาจังสีเด้อหันมักเขานี่ ต้องวางแผนดีเขายังบ่มีเงินมีทองอยู่นี่สิเลี้ยงเราไอ้ว่ามื้อเหนียวหันไปนี่หันไปน้ำกันนี่แม่
ก็เลี้ยงแล้วเนาะไอ้ ตอนนี้เงินมันใช่น่ะบ่อึดบ่อยากหาใส่ก็ได้จกทงจกทางไหนก็มีแต่เงินโอ้ยเอาไว้ใส่ก็บ่เบิดข่อยนักแล้วตอนนี้
ป้ากูยืมจักหาล้านนั่นเป็นหยัง
พี่เอาไปยัง
พาหี
โอ้ย พ่อเฮียพูดอะไรที่เป็นสีมึงอยู่ไหนอีปอบ
มันใช่
จุ๊บเมาเรา
สิไปยามผู้สาวนั้นท่านมีของไปฝาก ผู้สาวไปแล้วล่ะ
เอา ก็ว่ากุหลาบแดงนั่นละไอ้เอาไปฝากผู้สาวน่ะนะ
เนี่ย
แมน
โอ้ยพอดีเลย ไอ้เตรียมไว้พอดี
ท่านบอก
เออ
เอา
ตั้งมาดอกหนึ่ง
ดอกหนึ่ง
เออ
เอาไป ไปหาสาวสี่เหลี่ยมกระถอดจัดไป